คือตอนแรกผมกับบิ๊กเบสอะคุยกันจบแล้วนะคุยกันดีนะวันนี้เบสก็โทรหาอยู่ก็คุยกัน แต่คือ ประเด็นคือผมไม่ได้อยากให้ทุกคนรู้หรอกว่า ว่าเบสโดนหรือว่าอะไรแต่คือ อี แอล มันโพสเองคือเลือกไปอยู่ฝั่งเบสแล้วมึงโพสต์ป่ะฝั่งมึงโดนคือเฮียอะไรวะไอเฮียมึงไม่อายเหรอวะ เฮ้ยถ้ากูเป็นเบสนี่คือกูไอเฮียมึงเป็นผู้หญิงมึงก็ต้องโดนอ่ะจริงๆอ่ะคือมึงทำเพื่อนตัวเองอายอ่ะมึงมึงเลือกไปมึงย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งเขาแล้ว พอฝั่งมึงโดนแล้วมึงแฉฝั่งตัวเองงี้เหรอวะคืออะไรวะ เฮ้ย คือ กูกับไอเบสคุยกันจบตั้งนานแล้วแต่คือมึงอ่ะมึงอ่ะโพสเองมึงโพสเองแอลมึงมึงไปเคลียร์มึงไปเคลียร์กับเบสเอานะเคลียร์กับบิ๊กเบสเอานะอันนี้กูไม่เกี่ยวแล้วนะ ไอ้เฮียกูละงงกับมึงจริงๆ อี แอล อีสัตว์อีซอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเลยใครตั้งให้มึงเป็นซอเนี่ย ไอ้เฮียหลอนขนาดนี้ไม่น่าเป็นซอได้นะกูว่าคือมึงหลอนแบบหลุดระบบหลุดขั้นไป คือน้องๆเขาโพสต์กันจนกูแบบว่า กูไม่กูไม่ไหวจะแคปมาลงแล้วอ่ะ คือเขาด่ามึงกันแบบอื้อหือ คือพอเถอะ พอดีกว่าแอลนะมึงอะพอดีกว่าจริงๆ มึงพอดีกว่ากูอนาถแทนอ่ะจริงๆ เลิกดมได้แล้วนะ เลิกเคี้ยวได้แล้ว อืม เคี้ยวจนหน้าเบี้ยวหมดแล้ว <laughs> มึงจำได้ไหมที่มึงเล่าว่าหน้าเบี้ยว เคี้ยวจนคางเบี้ยวไอ้เหี้ยแล้วก็มาลงว่าอะไรนะลงเรียกคะแนนสงสาร
ลงตอนลงเพลง
ลงว่าแบบ
นี่คือ
ลงว่าแบบว่ากูหลอนว่ากูโจมตีนู่นนี่นั่น
ลงเพลง
ไอ้เหี้ยก็มึงหลอนอ่ะมันไม่มีใครเอามึงแล้วอ่ะขนาดน้องมึงที่มึงบอกว่าเป็นน้องรักนะโทรไปถามได้เลยนะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกรู้กันอยู่ เออกูเอ่ยก็ได้ ไอ้แพทไอ้ซองอะไรอ่ะน้องรักมึงอ่ะ เขายอมรับว่าเขาเคยเป็นน้องรักมึง แต่ตอนเนี้ยมึงถามเขาเลย เขาไม่เอามึงแม้แต่คนเดียวแม้แต่คนเดียว แม้แต่คนเดียวคนที่เอามึงก็คือคนที่ยังไม่เคยเจอมึงแล้วก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นยังไงแค่นั้นแหละจริงๆ